มาเด้อกินลาบเทานำกันเด้อครับผม ลาบเทาแซ่บๆ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ ผู้ใหญ่บ้าน ได้ลาบเทามา สู่พ่อพี่น้องกินคือเก่าครับ วันนี้ลาบเทาครับ สิแซ่บๆนะครับ เพราะว่าอาหารบ้านเฮา อาหารตามฤดูกาล ก่อนมันสิเบิดฤดูครับเฮา ขอ จัดอีกจักเทื่อหนึ่ง เทียบข้าวใหญ่คือเก่าพี่น้อง ที่ข้าวใหญ่มากคือเก่า มื้อนี้ก็จะกินกับลูกชายครับ มามามาบ่ต้องเว้าหาหลายยายห่าง
ผม
หิวล่ะ
ครับสวัสดีครับ ใช่ผมดูนะครับ
มา ครับครับ
คำแรกแหกมานอีกแล้ว
หัวหอย โดดโดด
หอยจูบ อู้ครับเท่า น้ำใสๆเลยเด้นี่ อีเมียไปไหนมาได้ใช้บุ เอาเด้อ
มาแข้งขมก็มีใส่ลงไปนำกัน
เอา ขึ้นดัง ถึงเครื่องครับมันถึงเครื่อง มันถึงเครื่องมันต้องขึ้นดังเด้ เครื่องหลายครับเครื่องเทศหลาย สมปี เขาข้ามยังไงครับ ใส่ลูกโดดนะครับผม โอ้ลูกโดดขึ้นหลายหน่วยเถอะเนาะ <laughs> บ่ไหวครับเด้อนี่ เอา
ใส่หลายหน่วยเด้อ
คำยังไงครับ มาเด้อ
ใส่หลายหน่วยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดู โดดมา
บ่เผ็ด
แปลก
ผมพริกบ่เผ็ด ใส่เบิ่งหน่อยเบิ่ง คำใหญ่ๆครับคำใหญ่ๆ
อาหารตามฤดูกาลเนาะ ก่อนเจ้านายเบิร์ดเลย ปีหนึ่งกินเทื่อเดียวเลย
สองเทื่อแล้ว ปีนี้ โอ้ หิวข้าวบ่คือแซ่บแท้
ครับ
กำลังว่างในทายพี่น้องเอ้ย อยากเวียกอยากงาน
กินข้าวแลงมาเลย
มีข้าวแลงมื้อนี้นำกันเด้อ
มาพี่น้องมา กินข้าวแลงนำกันเนี่ยลาบเทา มาแข้งขมก็มี เกลือคืนใส่ลงไปเนี่ย หัวหอย ได้หอม บัวหอมผักแพรว แซ่บๆเลย
นิดหน่อยพี่ๆครับบักหอย ท่านแม่เพิ่นไปหามา บักหอยก็ได้ บ่ได้ซื้อดอก
ลองผักอ่ะ เนาะ ผักไผ่
ผักไผ่
ผักแพรว ลองมาเลย เข้ากันเดี๋ยวบ่
หอม เป็นน้ำหอม
ผักแพรว
ทำยังไงครับ โดดสองหน่วยเลยดับเบิลดับเบิลมันบ่เผ็ด ตัวน้ำเลย
เอาหลายๆพริกได้หลายจะใส่เท่าไหร่ มาพี่น้องมา เขาแรงได้อพี่น้อง
หัวหอยครับ แซ่บ อย่าบอกหลายยายห่าง สดพี่น้อง
กินจั่งใดก็แซ่บคือเก่าเนาะลาบเทาเนาะ ก็ดี
ยังเหมือนเดิม
สมมันหายากอยู่
หัวคือบ่ได้ นะครับผมทำยังไง
มาพี่น้องมา กินลาบเทาเหมือนกัน แซ่บๆยามมื้อแลง
ซดน้ำครับ หอยจูบ
ถึงว่าใหญ่เนาะ
มาเลยครับ โอ้คือเหงา อืม
ไอ้ข้าวใหญ่พริกเขาเองพริกอ่ะ
บ่ แม่นบ่หยัวกินบักพริก <laughs>
<laughs>
หยัวแต่กันกินบักพริกนี่ บ่ได้เด้
พริกอ่อนบ่เผ็ดดอก
ให้เพิ่นให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่บ่ไหวเด้ออายเพิ่นเด้
พริกอ่อนบ่เผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ได้แล้ว
แซ่บคัก เป่งน้ำใส่เนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม ครับ
พี่น้องอยากกินบ่ครับลาบเทา คำอยากละมาเด้อมากินนำกันครับมามามา
ซาลาอีสาน
ฝากติดตามช่องของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเด้อครับเด้อ ฝากติดตามฝาก กดแชร์กดไลค์ให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ครับงัด
ให้มาพริกใส่หัวหอยหลายๆ ให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง หัว มันจะใส่มือเดียวบ่ได้ทั้งสองมือนะ
เหงา
กินยำได้ก็แซ่บยำนะ
ลูกโดน
ลาบเทาสดหน่อยบ่ได้เลยพี่น้อง คำใหญ่ๆแล้วจังแซ่บ ใส่คำใหญ่ๆ
เครื่องน้ำใส่สดครับ
ใช่ก็หอยหลายๆ นะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะ ติดตามของช่องผู้ใหญ่บ้านต่อไป
ครับผม
เพราะว่าต่อไปก็สิมี แนวแซ่บๆมาเฮ็ดให้พ่อพี่น้องเบิ่งมากินให้พ่อพี่น้องเบิ่งคือเก่า
ครับ เป็นยังไง
สำหรับมื้อนี้ เอาตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
คลิปหน้าจัง มี ที่มีแนวมากินให้พ่อพี่น้องเบิ่งคือเก่า สำหรับคลิปนี้เท่านี้แหละครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับคำสุดท้ายครับ
คำสุดท้าย สดงามเพชร